มามาแล้วอสังหาริมาทรัพย์กับทนายรัชชานนท์มหาราชกับมือนี้ครับผมทนายรัชชานนท์พามาเบิกอะสังหาริมมาทรัพย์นะครับผมที่ทนายรัชชานนท์สื่อไว้ณบ้านโน,น่นสว่างตำบลอ่างศิลาอำเภอพีบุ์มังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีในเนื้อที่สามงานครับงา,รงานสามงานหกตารางวาครับผมเดี๋ยวจะพาไปเบิงอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ อยู่ใจกลางครับหมู่บ้านอยู่ใจกลางชุ่มชนทำเลค้าขายครับผมทำเลปลูกบ้านที่อยู่อาศัยนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมุดครับผมอณาเขตอณาจักรนากวทองไท่นะครับผมพื้นที่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับผมปะเดี๋ยวพาไปเบิ่งอาซาติดถนนนะครับผมมองไปครับก้างๆบ้านติดถนนนะครับผมอ่าหน้ากว้างนะครับผมหน้ากว้างของอสังหาริมทัพย์แปลงนี้นะครับ นี่ครับผมมีมุด <hi> ชัดเจนนะครับนี่ม <hi> ุดช mm right <in the> <nivel> so ัดเจนมุดชัดเจนนะครับนี่มุดอนนาเขตครับผมแนวนี้นะครับหมุดจากหน้ากว้างจากตรงนี้นะครับไปภาพไปเบิ้งหมุดอีกแปลงหนึ่งครับนี่ดูนะครับผมมุดแปลงนี้มุงหนากว้างสํามใดครับนี่ บางทีสองใบปูนครับเง้ยเาตรงไปเลยหน้ากว้างนะครับประมาณ20เมตรนะประมาณ20เมตรหน้ากว้างประมาณ20เมตรนะครับรเบิ้งครับพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับผมไปนะครับมองไปถึงจากริมนีมากเนาะครับผม,มเสาหมดหมดาการตัวนี้ 2, เป็นหมุดที่สามนะครับผมหมุดที่สามจากหน้าท่างนะไปในพื้นที่อ่างหาโรลรมารสับกับที่ดินแปลงนี้มีการผมแล้วนะครับจัดเจนแน่นอนนะครับจัดเจนเดแล้วเสียผ้าไปเบิง้งใายในนะครับผมง่โตนะครับเหมาะกับการสร้างบ้านสร้างเงี่ยสร้างที่อยู่อาศัยร,ร,ร,สรีสอร์รีสอร์ทหรือบ้านพักต่างอากาศตัดไปใต้เบิง้งขางในครับพื้นที่ขางในเพี้ยวนะครับผมประมาณ 60-70เมตรได้นะครับแนวนี้ครับมาแนวแน่สินะครับแคชเชีครับเป็นมุดที่สามที่สี่นะครับแข็งนี้นะครับที่สี่นะครับนแนวตรงไปบาตรดินนะครับป้อน80เมตรได้เลยน้องเมฆนา้องโอ้ยน่าส่งทำร่างวัดจากตัวนี้มากไหมครับมาก ทำเล่สวยมาเพิ่นครับตุ๊ยืดมดนะครับผมนี่ผ่านหน้านี่ครับมุดที่หามุดที่งกนะครับผมปบาดที่นี่ตรงไปที่เล่บั่นปุนตุดหนาทางครับตุดหนาทางเลย ครับผเรียบร้อยครับมีบานพ้นเพื่อนบ้านนะครับผมไฟฟ้าเขาถึงนะครับมนี่นะครับไฟฟ้านะครับเขาถึงนะครับผมไฟฟ้าน้ำประปาเขาถึงเพื่อนบ้านเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับผมมีโอกาส มาเบิงอสังหาริมทรัพย์ของทนายรัชชานทนมหาราศครับในเนื้อที่3งาน6ตารางวาขอบคุณครับ